สวัสดีครับ ปั๊มตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ปั๊มตัวสี่เหลี่ยมก็จะมี flow switch นะครับ flow switch ทำหน้าที่อะไรใช่ไหมครับ ป้องกันน้ำขาด ป้องกันน้ำแห้ง เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าน้ำขาด flow switch ตัวนี้จะตัด หรือไม่นะครับ ปั๊ม stop หรือ off ที่ สามบาร์นะครับ สตาร์ทอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทีนี้ จะทำให้น้ำขาดนะครับว่า flow switch ตัวนี้จะตัดหรือไม่นะครับ ก็คือยก ฟุตวาล์วนะครับ ยกฟุตวาล์วหรือหัวกะโหลกขึ้นนะครับ เสียงปั๊มยังทำงานนะครับ ปั๊มไม่ตัดนะครับ flow switch ไม่ตัดนะครับ ตอนนี้น้ำขาดนะครับ pressure gauge อยู่ ตกที่ศูนย์บาร์นะครับ ไม่มีน้ำเข้าปั๊มนะครับ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ก็ บอกว่า flow switch เป็นตัวตัดนะครับ เวลาน้ำแห้ง ถังเวลาน้ำแห้งบ่อหรือว่า ถ้าดูดจากประปาน้ำจากมิเตอร์ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานให้นะครับ หลายๆอาจารย์ก็บอกแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ ปั๊มทำงานนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ไม่แน่ใจว่า น้ำต้องขาดกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ ปั๊มถึงจะตัดนะครับ ครับตอนนี้น้ำขาดนะครับ ยกฟุตวาล์วขึ้นจากน้ำนะครับ แรงดันไม่มีนะครับ ปั๊มก็ยังทำงานนะครับ ปั๊มยังทำงานนะครับ ที่แน่ๆ ตัวตัดมีอยู่แล้วครับ ตัวตัวนี้นะครับ ที่อยู่ในมอเตอร์นะครับ ตัว overheat นะครับ หรือว่าตัวเทอร์โมสตัตนะครับ เมื่อความร้อนเกิน ตัวเทอร์โมสตัตจะทำงานนะครับ ตัดวงจรไฟฟ้าออกนะครับทำให้ปั๊มหยุดนะครับ เมื่อเย็นตัวลงปั๊มจะทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีแน่นอนนะครับ ส่วนตัว รุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ รุ่นใหญ่กว่านี้จะมีใต้ฝานะครับ เทอร์โมฟิวส์ใต้ฝาแล้วก็เทอร์โมสตัตในมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่รุ่นนี้มีแค่ในมอเตอร์นะครับ มาสังเกตหน้าที่ของ flow switch นะครับ ปิดวาล์วนะครับ เสียงแป๊ก พอสั่ง off จะนับไปอีกประมาณแปดวิ ปั๊มถึงจะตัดนะครับ โอเคนะครับ รอดูแป๊กแรกนะครับ แป๊ก แป๊ก เสียงดังแป๊กครั้งแรกจะสั่ง on นะครับ นี่คือสั่ง on แป๊กที่สองคือสั่ง off นะครับ แล้วก็นับไปอีกแปดวินะครับ ปั๊มถึงจะตัดนะครับ โอเคนะครับ อีกอีกครั้งนะครับ แป๊กแรกนะครับ จะถี่กันมากนะครับ แป๊กแรกกับแป๊กสองนะครับ แป๊ก on นะครับ แป๊กสองจะตามหลังมาทันทีนะครับ แป๊กสองนั่นคือ off นะครับ แล้วก็นับไปอีกแปดวิ flow switch ทำหน้าที่หน่วงนะครับ หน่วงไม่ให้ปั๊มตัดทันทีทันใดนะครับ เมื่อแป๊กที่สองสั่ง off จะนับไปอีกแปดวินะครับ ถ้าไม่มี flow switch เสียงดัง pressure switch ดังแป๊กที่สองคือสั่ง off ปั๊มจะหยุดทันทีนะครับ ที่นับไปอีกแปดวิก็เพราะ flow switch สั่งหน่วงนะครับ แป๊กที่หนึ่งสั่ง on แป๊กสองตามมา แป๊กสองก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สเปคนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ off อยู่ หนึ่งจุดเก้า แต่ว่าแป๊กที่สองอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า หน่วงไปอีกแปดวิก็เลยขึ้นมาถึงสามนะครับ on on แป๊กสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีบวกลบหน่อยนะครับ เพราะว่าการนับอาจจะไม่ตรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณแปดวิหรือสิบวิแค่นั้นเองครับ ตัวนี้มีหน้าที่หน่วง pressure switch นะครับ เพื่อให้แรงดันคงที่นะครับ ส่วนการป้องกันน้ำแห้ง ต้องใช้กับสวิตช์ลูกลอยนะครับ ถ้าเราจะมาหวังพึ่งให้ flow switch ตัดเมื่อน้ำขาด คงไม่ตัดให้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆที่เคยดู ที่บอกว่า flow switch เป็นตัวตัดน้ำแห้งนะครับ เวลาน้ำขาดปั๊มจะตัดนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก หรือไม่ได้บอกให้เชื่อใครหรือไม่เชื่อใครนะครับทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ